ผู้ใดยังเบียดเบียนผู้อื่น ด้วยวาจา ด้วยการกระทำ หรือแม้แต่ในใจ ผู้นั้นยังเดินอยู่ห่างไกลจากทางแห่งความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ใดทำให้สัตว์อื่นหวาดกลัว ผู้นั้นย่อมหวาดกลัวอยู่เสมอ การเบียดเบียนไม่เคยนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง มีแต่จะเพิ่มบาปเพิ่มเวรและเพิ่มภาระให้จิตหนักลงทุกวัน จิตที่ยังคิดร้าย ยังอยากเอาคืน ยังอยากให้เขาเจ็บเหมือนเรา คือจิตที่ยังทุกข์และยังไม่เข้าใจธรรม พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราชนะด้วยกำลัง แต่ให้ชนะด้วยเมตตา ด้วยขันติ และด้วยการไม่ตอบโต้ เพราะเมื่อใจไม่เบียดเบียนใคร ใจก็เบาสบาย ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความกลัวใดติดตาม ใครปล่อยวางได้ก่อน คนนั้นหลุดพ้นก่อน ใครยังคิดจะทำร้าย ก็ยิ่งห่างจากทางพ้นทุกข์ จงหยุดเบียดเบียนผู้อื่น แล้วจะเห็นว่าเราก็ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองอีกต่อไป